อยู่ด้วยกันแต่ไม่ค่อยได้เจอ เหมือนว่าเราช่างไกลห่าง บ้านที่มีก็ดูเหมือนห้องว่าง ก็เพราะเราห่างไกลกัน แต่ในวันที่โลกต้องเยียวยา อาจจะมีระยะหลายสัปดาห์ เราได้กลับมาเจอกันที่บ้าน เราได้มีเวลาอยู่ด้วยกัน เราต่างคนต่างทำงานเพื่อบ้าน และเราจะกลับมาเจอกันสักวัน ที่กักตุนไว้คือความหวัง จะไม่กักกันเราแบ่งปัน เราจะถอดหน้ากากเข้าหากัน เราจะจับมือเดินไปด้วยกันได้เหมือนเดิม
วันนี้เสนอตอน อยู่บ้านให้ไม่อ้วนเอาเท่าไหร่ในช่วงโควิด
ทำไมรูปใน เฟซบุ๊ก ของป้องมีแต่รูปเก่าๆอะลูก ไม่เอารูปปัจจุบันขึ้นล่ะ
นั่นสิ รูปไม่ตรงปกนะเนี่ย
ลงรูปปัจจุบันได้ไง ตัวพองขนาดนี้
<laughs> อย่าว่าแต่ป้องเลย พ่อยังพองหนอไม่ยุบหนออยู่เลยเนี่ย ช่วงเก็บตัวอยู่บ้าน กินทั้งวัน รับพลังงานเข้าแต่ไม่ได้เอาออก
สรุปทุกคนอ้วนขึ้นเพราะโควิดเหรอคะ
<laughs> ใช่ใช่
ใช่
งั้นเอาอย่างนี้ เราจัดเวลาออกกำลังกายกันเถอะค่ะ
พี่ปรางไม่อ้วนขึ้นเลยอะ
พี่มีเคล็ดลับ พี่จัดเวลาออกกำลังกายทุกวันเลย ทุกคนพร้อมไหม เราเริ่มกันเลยพรุ่งนี้ ทุกคนพร้อมนะ
ยกเว้นพี่ป้องครับ ยังนอนสลบไม่ลืมเตียงเลยอะ
อืม ไม่ยอมตื่น
แม่มีวิธี
โอ้ยโอ้ยตื่นแล้ว ทำอะไรกันเนี่ย
ก็ออกกำลังกายยังไงล่ะ
มาเร็วลูก
ท่าออกกำลังกายมีดังนี้ ค่อยๆทำตามนะคะทุกคน ยืนห่างกันไว้นะคะ ท่าที่หนึ่ง วิดพื้น ทุกคนยืนอยู่บนเสื่อโยคะของตนเอง เริ่มค่ะ ทำจนกว่าจะไม่ไหวนะคะ ไปค่ะ ท่าที่สอง บริหารแขนด้วยดัมเบล ใช้มือทั้งสองข้าง แนบลำตัว ยืนกางขากว้างเท่าหัวไหล่ จากนั้นยกแขนงอข้อศอก ให้ดัมเบลอยู่ระดับหูและค่อยๆชูขึ้นเหนือหัว จนแขนตั้งตรง นับ หนึ่งถึงแปด ทำซ้ำแบบนี้เป็นเซต เซตละ ยี่สิบ ครั้ง ไปค่ะ
หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง
สอง
สาม
สาม สี่
สี่
สาม
ห้าหก
ห้าหก
สี่
เจ็ด แปด
เจ็ด
ห้า
หนึ่งสอง
แปด
หก
หนึ่ง
สามสี่
สอง
เจ็ด
ห้าหก
สาม
แปด
เจ็ดแปด
สี่ ห้า หก
ต่อมาท่าลดหน้าท้อง
เจ็ดแปด
ยืนกางขาความกว้างเท่าหัวไหล่ แยกปลายเท้าออกด้านนอก จากนั้นย่อเข่าลง โดยดันสะโพกไปด้านหลัง นับ หนึ่งถึงแปด ทำแบบนี้ซ้ำเป็นเซต เซตละ ยี่สิบ ครั้ง ไปค่ะ
หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
สอง สาม สี่ ห้า
สี่
หก
แปดหนึ่ง
เจ็ด
ห้า
สองสาม
แปด
หก
หนึ่ง
สี่ห้า
สอง
เจ็ด
หกเจ็ด
สาม
แปด
แปด
สี่ห้าหกเจ็ด
โอ้เหนื่อยชะมัดเลย
แปด
เอาล่ะ ท่าสุดท้าย อ้าว ป้อง ไม่ไหวแล้วเหรอ
พักก่อนครับหายใจไม่ออก
ทีเล่นเกมไม่เห็นจะบ่นเหนื่อยสักทีหึ
ไม่ออกกำลังกายไม่ได้เหรอครับแม่
ไม่ได้ลูก คนอ้วนน่ะเป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะติดโควิด สิบเก้า ได้ง่าย เพราะก็มักจะมีโรคประจำตัวเยอะอยู่แล้ว โรคอ้วนน่ะเป็นสาเหตุของหลายโรค ไม่ว่าจะเป็นโรคความดันโลหิต ไขมันอุดตัน เบาหวาน แล้วก็โรคหัวใจ
โรคปวดหัวใจเป็นอยู่ทั้งปีสาวๆเห็นผมเป็นน้ำหรือไงก็ไม่รู้คนนั้นก็เทคนนี้ก็เท
ที่เททิ้งได้อะก็ไม่ใช่ว่ามีแต่น้านะครับฮ่าฮ่าฮ่า
หยุด หยุดเลยเจ้าปื้มไม่ต้องพูดต่อ
งั้นก็ต้องเปลี่ยนตัวเองให้เป็นหนุ่มเท่เข้าไว้ลูก เปิดเทอมทั้งทีต้องมีอะไรใหม่ๆบ้างสิ
มีน้ำมีนวลไงแม่เฮ้ยมีหุ่นใหม่ไว้อวดสาวดีกว่าเอาละพร้อมแล้วครับ
พร้อมออกกำลังกาย
พร้อมกลับไปเข้าห้องครัว
อ้าว
กลับไปดื่มน้ำอีกแก้วจะได้สดชื่นมีแรงออกกำลังกายต่อไงครับอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้า
อยู่รอดอย่างไรให้มีความสุขในยุคโควิด สิบเก้า โปรดติดตามละครชุด ครอบครัวรู้คิดพิชิตโควิด สิบเก้า ได้ในตอนหน้านะครับ